สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott นักอ่านไพ่ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง 7 วันประจำวัน จันทร์ที่ 8 ธันวาคม พศ 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์ไพ่ The Empress นะคะความอุดมสมบูรณ์อาหารของกินสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าวันนี้เนาะคนวันอาทิตย์นี่เรียกว่างานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดงานสื่อสารงานเจรจางานค้าขายงานเซลล์นะคะ PR ประชาสัมพันธ์โดดเด่นนะคะเพราะมีไพ่ของคำว่า Magician แล้วก็ The Lover ด้วยนะเรียกว่างานที่เกี่ยวข้องกับงานสื่อสารงานติดต่อเนี่ยคนวันอาทิตย์สามารถที่จะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวรวมถึงนะคะได้กลุ่มงานทีมงานที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีคอยสนับสนุนนั่นเองนะคะตำแหน่งลูกค้านี่เรียกว่าวันนี้ออเดอร์เยอะออเดอร์แน่นออเดอร์เต็มร้านกันเลยทีเดียวหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะไปติดต่องานกับลูกค้าไปงานประชุมไปงานอบรมสัมมนาก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าวันนี้การงานค่อนข้างจะราบรื่นไหลลื่นเลยทีเดียวเนาะอาจจะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาการเรียนรู้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นหรือการคิดการลงมือทำอะไรบางอย่างที่ตัวเองเรียกว่ามีความใฝ่ฝันนะคะที่อยากจะทำนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนี่เรียกว่าคนวันอาทิตย์วันนี้การเงินค่อนข้างจะคล่องมือนะมีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะ การได้มาจากการงานได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์หรือได้มาจากความเสน่หานั่นเองนะคะก็เรียกว่าวันนี้การเงินค่อนข้างจะคล่องเลยทีเดียวเนาะ รวมถึงใครที่บอกการเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์โชคลาภก็มีเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์หรือตัวเลขจากคนรักค่ะส่วนความรักคนวันอาทิตย์เรียกว่า happy นะมีความสุขนะคะ เรียกว่าชื่นมื่นเลยทีเดียวเนาะเรียกว่าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่อาจจะมีข่าวดีมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาก็ได้ด้วยหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ แต่ถ้าอยู่กับที่ไม่ได้เจอใครนะอาจจะต้องออกไปเจอผู้คนสังคมนะคะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีช่วงนี้คนวันอาทิตย์กินเก่งทานเก่งระวังโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะเพราะไพ่ The Empress ใบนี้เรียกว่ามีเกณฑ์ที่น้ำหนักตัวอาจจะขึ้นได้นะคะ มาดูสินะว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ในวันนี้กันบ้างค่ะ เร็วๆนี้เธอจะได้รับข้อความสำคัญจากใครบางคนค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข1และเลข6นะคะ ก็เรียกว่าคนวันอาทิตย์ใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็ลองดูก็แล้วกันนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์นะคะ ต้องลุยนะ ต้องสู้ต้องอดทนกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าท้อไม่ได้ถอยไม่ได้นะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าบุกลุยนักรบนักสู้นะคะแต่ก็เรียกว่าสู้ยังมีสติก็แล้วกันนะคะ อย่าใช้พละกำลังที่มันมากจนเกินไป หรืออย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปเนาะสู้ด้วยสติปัญญาด้วยความคิดนะคะ ด้วยมุมมองที่แปลกใหม่เข้ามาด้วยเหตุและผลนั่นเองเนาะแล้วทุกๆอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะ วันนี้อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาที่อาจจะไม่ถูกใจนะคะ ไม่ได้ดังใจเราเห็นแล้วมันอาจจะขัดหูขัดตานะคะ มองเลยมองผ่านไปบ้าง มันจะได้ไม่ทำให้สุขภาพจิตเนี่ยเสียนะคะ หรือวันนี้เนาะอะไรที่รู้จักที่จะแบบโอนอ่อนผ่อนตามก็โอนอ่อนผ่อนตามกันบ้างนะคะ รับฟังเรื่องราวความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้าง ที่เขาอาจจะเข้ามาแนะนำตักเตือนสิ่งต่างๆตำแหน่งหัวหน้างานยิ่งต้องพยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการโต้คารมกับหัวหน้างานเลยทีเดียวนะ ไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะก็เรียกว่าการงานวันนี้ก็หัวหกก้นขวิดเนาะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันทำงานเหนื่อยกว่าคนอื่นหนักกว่าคนอื่น แต่แบบหัวหน้างานนี่ไม่เคยให้ความสำคัญนะคะ ไม่เคยสนใจเลยนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหทำงานอยู่คนเดียวนะคะ เอะอะหัวหน้างานก็โยนงานยากๆมาให้นะคะ งานง่ายๆกลับไปที่อื่นหมดเนาะ ให้มองว่ามีงานทำดีกว่าตกงานว่างงานแล้วกันนะส่วนการค้าขายยังถือว่ามีความโดดเด่นอยู่นะคะ ส่วนการเงินวันนี้ต้องขยันเข้าไว้นะ ขยันแล้วมีโอกาสที่การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ จะช่วยเหลือใครจะให้ใครหยิบยืมก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีก็แล้วกัน เพราะว่าสามดาบประกบตัวอาจจะเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับใครบางคนที่เรารักและไว้ใจนั่นเองนะคะ ถ้าลำพังวันนี้ตัวคุณเป็นเก้าถ้วยเห็นไหมมันยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ แต่บางครั้งคนวันจันทร์มีแล้วอยากมีอีกนะคะ ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนั่นเองค่ะใครที่การเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรือถ้าในเรื่องของความรักวันนี้ต้องระวังในเรื่องของรักซ้อนนะคะ รักสามเศร้าเราสามคน ใครบางคนอาจจะมีรักที่เป็นความลับก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่นี่ยังค้างคาคาราคาซังคุมเครือเนาะมันอาจจะยังมีความไม่ชัดเจนเข้ามา หรือถ้าเป็นคนโสดก็มักจะมีแต่คนที่เขามีคู่มีครอบครัวเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวพันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะ อย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนในเรื่องของความรักค่ะส่วนสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์วันนี้สุขภาพอาจจะมีบ้างแหละปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ หายใจไม่สะดวกเหนื่อยง่ายหอบง่ายนะคะยังไงก็หันมาดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจกันนิดนึงแล้วกัน มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาบ้างเถอะอย่าเก็บมันไว้เลยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข7มีเลข3และเลข9ค่ะสำหรับคนวันจันทร์ บวกบวกลบลบให้ดีด้วยนะไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่จะเฉียดไปเฉียดมาเอาเลขที่ตัวเราเองคิดว่าชอบแล้วก็คิดว่าใช่นะคะ มาดูคนวันอังคารค่ะ คนวันอังคารการงานโดดเด่นนะคะ การติดต่อนะคะ ธุรกิจกิจการนะคะ วันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เข้ามาต้องคิดต้องตัดสินใจหรือต้องลุยนะคะ อาจจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง แต่ทุกอย่างก็จะผ่านแล้วก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี หรือวันนี้คนวันอังคารอาจจะต้อง เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ขอความคิดเห็นขอคำแนะนำสิ่งต่างๆ จะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าไปติดต่องานใดๆ ก็มองหาอะไรติดไม้ติดมือไปสักนิดนึงนะคะ เรียกว่าเป็นของฟันของฝากของน้ำใจนั่นเองนะคะ เรียกว่าตำแหน่งของในเรื่องของคำว่าการงานเนี่ยยังถือว่ามีความมั่นคงอยู่นะคะ ใครที่รองานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน หรือตำแหน่งบริวารลูกน้องเนี่ยก็เรียกว่าจะเข้ามาสนับสนุนเข้ามาให้การผลักดันช่วยด้วยเช่นกันตำแหน่งลูกค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่โดดเด่นนะคะ เรียกว่าลูกค้ายังมีความไว้วางใจแล้วก็พึงพอใจในตัวคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างค่อนข้างจะราบรื่นไหลลื่นเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้การเงินมีไพ่ถ้วยยังถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะยังมี ในเรื่องของคำว่าการเงินที่ดีนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามา หรือใครที่การเงินตึงก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์หลักๆการเงินของคนวันอังคารวันนี้น่าจะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวมากกว่านั่นเองนะคะส่วนความรักเนาะโดยภาพรวมถือว่าเป็นรักที่ดีนะ ใครที่มีปัญหากันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันดูแลกันให้อภัยกัน หรือเรียกว่ายังคอย support นะคะ ซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่ส่วนใครที่งอนกันอยู่ก็ง้อกันบ้างนิดนึงก็ได้เนาะ <laughs> เรียกว่ายอมกันบ้างนะคะ ความรักวันนี้นะคะ เรียกว่ามีอิทธิพลของไพ่ถ้วยถือว่าเป็นความรักที่ดีส่วนคนโสดนะคะ ชอบใครนะคะ อย่ามัวแต่แอบมองนะคะ เข้าไปทักทายนะคะ เข้าไปแสดงความห่วงใยนะคะ เข้าไปสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มันจะทำให้มีโอกาสที่จะพัฒนาได้นั่นเองนะคะ สุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ หมดเวลาที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นแล้ว เวลานี้เธอควรหันมาใส่ใจตัวเองบ้างค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1และเลข1ค่ะ สำหรับคนวันอังคาร มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธวันนี้ส่องไม้เท้านะคะ คิดวางแผนนะคะ ในเรื่องของงานการเตรียมตัวการเตรียมความพร้อมนะคะ อาจจะกำลังมองในเรื่องของการขยับขยายนะคะ หรือว่าอาจจะมองในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเองนะคะ เรียกว่าอัศวินเหรียญเนี่ย จะมีโชคเข้ามาจะมีการเงินมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นหรือวันนี้จะทำอะไรก็เรียกว่าคิดหน้าคิดหลังให้ดีก็แล้วกันนะคะเรียกว่าการลงทุนทุกๆอย่างมันค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยงนั่นเองนะและอิทธิพลของสองไม้เท้านะคะก็เรียกว่าช่วงนี้คนวันพุธอาจจะกำลังรออะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่ารองานนะคะรอข่าวดีจากทางไกลนะคะก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอเนาะในช่วงนี้อาจจะยังไม่สามารถที่จะขยับหรือว่าทำอะไรได้ในทันทีนะคะเรียกว่าใช้ความอดทนไปก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยนะอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายอยากจะมองหาอะไรใหม่ๆนะคะในเรื่องของงานแต่ก็อาจจะยังไม่ได้สามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้ายได้ในทันทีอาจจะกำลังรอคอยเรียกว่าคำสั่งนะคะนะหรือว่ารอคอยให้ใครบางคนเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะอิทธิพลของ5ดาบอันนี้ต้องระมัดระวังนะจะมีปัญหากับคนรอบข้างนะคะกับคนใกล้ชิดนะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะรวมถึงตำแหน่งลูกน้องนี่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะวันนี้สำหรับคนวันพุธนะคะเหนื่อยกับลูกน้องเหนื่อยกับบริวารบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องลงไปดูแลนะคะในตำแหน่งลูกน้องหรือว่าลูกค้าเนี่ยแบบใกล้ชิดนะคะให้ความรู้นะคะนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเรียกว่า สร้างคอร์สอบรมนะคะในส่วนที่ลูกน้องคุณเนี่ยรู้สึกว่ามีปัญหาอยู่นะคะเรียกว่ามีอะไรก็บางทีต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะในส่วนของคำว่าเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะเพราะว่างานบางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ในทันทีนะคะต้องใช้คำว่าความสามัคคีเป็นหลักนั่นเองค่ะส่วนการค้าการขายวันนี้อาจจะต้องมองในเรื่องของคำว่าออนไลน์นะการสร้างตัวตนในหลายๆแพลตฟอร์มนะคะเพื่อที่จะนำมากระตุ้นนะคะยอดขายนั่นเองค่ะ การเงินคนวันพุธมีโชคเข้ามาเหมือนที่บอกทะเบียนรถจะให้โชคนะคะหรือบางคนอาจจะอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินจัดการภาระสิ่งต่างๆนะคะดูเหมือนหนี้สินมันก็รุมเร้าเข้ามาเหลือเกินในช่วงนี้นะเรียกว่าเงินค่อนข้างจะตึงนะคะบางคนนี้ตึงจนฝืดเลยทีเดียววันนี้เนาะก็เรียกว่าวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะส่วนความรักวันนี้ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรักนะบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันบางคู่ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ในเรื่องของงานนะคะในแต่ละวันของกันและกันนั่นเองเนาะ คู่ไหนที่มีปัญหากันก็พยายามเลี่ยงๆในเรื่องของการปะทะกันจะดีที่สุดนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลดีให้เลยเนาะส่วนคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดสนิทอยู่ค่ะสุขภาพนะคะคนวันพุธจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่ช่วงต้นคอนั่นเองนะคะบางครั้งเกิดจากความเครียดนะเครียดสะสมหรือว่านั่งก้มหน้าอยู่หน้าจอคอมหน้าโน้ตบุ๊กนานๆนั่นเองนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะเธอควรออมเงินไว้บ้างอนาคตจะได้ไม่ลำบากค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข6และเลข5ค่ะสำหรับคนที่ชอบนะคะ มาดูคนวันพฤหัสค่ะคนวันพฤหัสนะคะ The Fool นะคะ เรียกว่าชิลๆเลยนะวันนี้ในเรื่องของงานนะคะ อารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮารื่นเริงนะคะ Devil นะคะ อาจจะไปในสถานที่เรียกว่าเป็นผับบาร์นะคะนะร้านอาหารกลางคืนนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานกลางคืนก็ได้ด้วยเช่นกัน เรียกว่ามีความโดดเด่นนะคะ The Fool เพราะว่า entertain เก่งนะคะ entertain เก่งดูแลแขกเก่งดูแลลูกค้าเก่งนะคะ เด็ก drink เด็กดื่มได้นะคะเรียกว่าวันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ก็คุ้มกับสิ่งที่ตัวเองทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปนะคะ ก็ทำให้เต็มที่นะไม่ว่าจะทำอะไร เรียกว่าบางคนช่วงนี้ Devil ด้วยนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเข้าไปพัวพันนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับพวกกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเนาะเรียกว่า Devil เนี่ยขายหวยออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารจานด่วนอาหารจานเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เรียกว่าหาความโดดเด่นเนาะของตัวเองให้เจอก็แล้วกันนะคะ เพราะ The Fool เนี่ยบางคนอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการสร้างตัวตนนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีเนาะก็ดูว่าตัวเราเนี่ยมีความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้านไหนนะคะ และอิทธิพลของ Devil กับ The Fool นะคะ ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ บางครั้งก็อาจจะดูตลกบ้องบ้องแต่ภายในใจเนี่ยอาจจะมีความเครียดความทุกข์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ที่แน่ๆวันนี้คนวันพฤหัสคุณอย่าหมกมุ่นอะไรที่มันมากจนเกินไป อะไรที่มันมากจนเกินไปไม่ได้ส่งผลดีให้ เอาแค่พอประมาณนะคะ เอาแค่พอดีก็แล้วกันนะคะ ส่วนการงานเนี่ยบางคนมีแนวโน้มในเรื่องของคำว่าตกงานว่างงานด้วยนะ อาจจะถูกกดดันนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งงาน จะเปลี่ยนงานจะย้ายงานหรือใดๆก็ตั้งสตินิดนึงก็แล้วกันนะ เรียกว่างานช่วงนี้ค่อนข้างจะหายากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ทนได้ทนไปก่อนเนาะส่วนการค้าการขายนะคะ วันนี้อาจจะต้องดูในเรื่องของคำว่าโปรโมชั่นลดแลกนะคะ สิ่งต่างๆเข้ามานะคะ เพื่อที่จะเป็นแรงกระตุ้นแรงจูงใจนั่นเองนะคะ การเงินวันนี้คนวันพฤหัสหาเก่งนะ แต่ก็ใช้เก่งนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคมีโชคเข้ามาด้วยนะ ตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆ ตัวเลขเบิ้ลๆค่ะ ส่วนความรักนะคะ ก็เรียกว่าบางคู่นี่เรียกว่าข้าวใหม่ปลามันเนาะไปไหนมาไหนนี่ตัวต้องติดกันนะคะ ถ้าห่างกันนี่เรียกว่าอาจจะมีปัญหาได้นะ หึงหวงระแวงกันเกิดขึ้น หรือบางคู่อาจจะมีในเรื่องของคำว่ารักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามาด้วยค่ะคนโสดมีดวงของการได้พบรักพบคนถูกใจแต่ต้องดูให้ดีนะคะ เรียกว่าคนที่เข้ามาเขาโสดเหมือนเราหรือเปล่านะคะ หรือตัวเราอาจจะโสดไม่สนิทก็ได้นะ เพราะ The Fool เนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าชู้นะคะ คุยหลายคนคบหลายคนนั่นเองนะคะ เรียกว่าอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ บางคนนี่หล่อเลือกได้สวยเลือกได้นั่นเองเนาะสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่ากินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังนะคะ ท้องร่วงท้องเสียก็แล้วกัน บางคนนี่ต้องระวังในเรื่องของอาการแห้งอาการมึนเมาด้วยนะ เพราะว่าอาจจะเกิดการเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ จำไว้นะเธอมีเจตจำนงอิสระในการเลือกจัดการชะตาชีวิตให้กับตัวเองเสมอค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข5และเลข1ค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะ คนวันศุกร์วันนี้เป็นยังไงบ้าง Judgment เลยนะคะไพ่ใบนี้คาดเดาเหตุการณ์สถานการณ์อะไรไม่ค่อยจะได้เนาะหลายสิ่งหลายอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของงานก็ต้องมีแผน1แผน2แผนสำรองเอาไว้ด้วยก็แล้วกันเรียกว่าป้องกันข้อผิดพลาดนั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้คนวันศุกร์ใครที่มีในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ก็เรียกว่าถ้าคุณไม่ผิดคุณมีโอกาสที่จะหลุดพ้นรอดพ้นแต่ถ้าคุณผิดคุณต้องรับนะคะในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะคะเพราะ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่ากฎแห่งกรรมทำสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้นนั่นเองเนาะในเรื่องของการงานนะคะมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้รับการผลักดันจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาหรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะก็เตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะคะเพราะไพ่ใบนี้เนาะเรียกว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไปเป็นเน็ต <coughs> ตัวคนวันศุกร์เองเนี่ยนะคะอาจจะไปเป็นเน็ตไอดอลนะคะหรือว่าไปให้ความรู้กับใครหลายๆคนได้นะเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตก็ค่อนข้างที่จะมากนั่นเองเนาะ วันนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะหรือบางคนอาจจะเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนกันด้วยนะดูเหมือนจะมีในเรื่องของคำว่าการถูกติดตามทวงถามนะคะในเรื่องของการบนบานแต่ถ้าใครที่ไม่มีในเรื่องของการบนบานก็เรียกว่าพยายามพูดอะไรก็พยายามรักษาคำพูดนะคะแล้วก็จะพูดอะไรออกไปนะคะหรือรับตกปากรับคำอะไรกับใครก็คิดให้ดีก่อนว่าเราทำได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเสียคำพูดเนาะแล้วก็เสียความรู้สึกกันทีหลังได้นะคะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะต้องเก็บต้องประหยัดต้องอดออมนะคะเพราะว่าอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจอะไรหลายๆอย่างก็ค่อนข้างจะยังไม่มั่นคงไม่คงที่เลยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากเอกสารนะคะเรียกว่าโชคลาภพอมีแต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะความรักนะคะเขาเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันวันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการจ้องจับผิดกันหรือว่าการไม่ไว้ใจกันตัวคนวันศุกร์เองก็ต้องพยายามแสดงความชัดเจนให้กับคนรักของคุณด้วยนะคะเพราะว่าบางคนไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเนาะก็เลยทำให้อาจจะแบบคนรักเกิดความคลางแคลงใจหรือว่าสงสัยนั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะก็เรียกว่ารักครั้งเก่าคนเก่ามีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะแต่ถ้าถามว่าถูกใจไหมก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจนะคะสุขภาพวันนี้เนาะก็เรียกว่า สุขภาพเนี่ยจะมีปัญหาช่วงเอวนะคะบางคนนี่แบบนั่งนานปวดช่วงเอวช่วงหลังปวดเมื่อยนะคะบางคนลุกขึ้นยืนผิดจังหวะเนาะมันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำว่าเส้นนะคะเส้นยึดนะคะ เส้นอักเสบอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ค่อยๆลุกค่อยๆยืนค่อยๆเดินนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะจงเชื่อมั่นและศรัทธาว่ามีพลังงานจากเบื้องบนคุ้มครองเธออยู่ตลอดเวลาค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข1และเลข1ค่ะ วันนี้คนวันศุกร์แนะนำว่า ขอพรนะคะขอพรกับศาลหลักเมืองที่คุณอยู่หรือว่าขอพรกับศาลพระภูมินะคะศาลพระพรหมนะคะหน้าสถานที่ทำงานของคุณก่อนเข้าทำงานก็ได้นะปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆมันก็จะได้คลี่คลายผ่านไปนั่นเองนะคะ มาดูคนวันเสาร์บ้างจ้า คนวันเสาร์นะคะเหนื่อยเลยทีเดียวนะ5เหรียญเนี่ยนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะร่างกายไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงช่วงนี้คนวันเสาร์ดูหดหู่นะดูเหนื่อยเหนื่อยนะคะอยากหยุดพักอยากพักผ่อนแต่ก็ด้วยงานด้วยหน้าที่นะคะก็เลยยังคงต้องแบบ พาร่างกายนะคะที่มันค่อนข้างจะอ่อนแอหรือว่าเปราะบางเนี่ยนะคะทำงานทำหน้าที่ของตัวเองนะคะเรียกว่าก็ค่อนข้างจะเต็มที่เนาะในเรื่องของงานนะคะก็เรียกว่าได้อิทธิพลของ6ไม้เท้าก็ถือว่ายังได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างจากคนหมู่มากนะคะแต่วันนี้ด้วยสภาวะร่างกายนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้คนวันเสาร์อาจจะดูเหนื่อยๆเนาะไม่ค่อยมีกระจิตกระใจในการทำงานเท่าที่ควรหรือบางคนอยู่ในช่วงของการหยุดพักพักผ่อนพักร้อนนะคะหรือว่าพักฟื้นก็ได้นะวันนี้อาจจะได้รับข่าวคราวนะคะเกี่ยวข้องกับงานขาวดำเข้ามาหรือว่าการเจ็บการป่วยนะคะการเป็นการตายของใครบางคนก็ได้ด้วยเช่นกันหรือตัวคุณเองอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายหรืออาจจะเป็นคนในบ้านคนในครอบครัวก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เรารู้จักก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะยังไงวันนี้ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองไว้ก่อนก็แล้วกันนะ เรียกว่าการงานยังถือว่าประคับประคองไปได้ยังทำงานทำหน้าที่ของตัวเองได้การค้าการขายวันนี้มันอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆไปนิดหนึ่งนะคะประคองไปก่อนเนาะในเรื่องของการค้าขายอย่าเพิ่งลงทุนใดๆนะคะคิดวางแผนเอาไว้ก่อนได้เพราะอิทธิพลของ5เหรียญไม่เหมาะแก่การลงทุนนะคะ ส่วนการเงินนะคะก็ต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมไว้บ้างนะคนวันเสาร์นะคะเรียกว่าคุณหาเงินเก่งแต่มันมีรายจ่ายมีหนี้สินมีภาระเนี่ยเข้ามาค่อนข้างจะมากบางคนเป็นผู้นำครอบครัวนะคะหาคนเดียวเลี้ยงคนทั้งครอบครัวเลยเพราะฉะนั้นก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีวันนี้ยังพอไปได้แต่มันก็อาจจะดูฝืดๆนะในเรื่องของการเงินหรือแต่จะไปช่วยเหลือใครนะคะก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวตัวเราเองจะลำบากนั่นเองนะคะความรักถือว่ายังประคับประคองกันไปได้ด้วยดีนะคะยังดูแลกันนะคะยังถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันหรือถ้าเป็นคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่า คุณอยู่ในโหมดของคำว่าโสดนะอาจจะมีคนที่คุณแอบชอบแอบปลื้มแหละแต่คุณก็เหมือนกับรู้ตัวว่าเราอาจจะไม่เหมาะสมกับเขาหรือว่ายังไงนะคะมันก็เลยทำให้คุณทำได้แค่มองอะนะคุณเลือกที่จะอยู่ในโหมดของความโสดเงียบๆมากกว่านะคะสุขภาพนะคะเหมือนที่บอกนะคะเรามาดูซินะว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์กันบ้างค่ะในวันนี้ เธอเองก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีกับเธอแล้วทำไมเธอไม่เลิกมันล่ะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข6และเลข4นะคะสำหรับคนวันเสาร์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ